เฮ็ดหม้อหรือเฮ็ดหมกพี่น้อง
เอาเป็นไงก่อน
ยอดบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง
น้อยแกงไผ่
หน่อไม้สร้างไผ่มื้อนั้นก็อุ่นน้อยเพิ่นไปซื้อตลาดเพิ่นว่าบ่มีในตลาด เลยก็ปั้นให้เพิ่นมื้อแกงพี่น้อง เพิ่นมื้อแกง บ่เป็นหยังมาเอาโลดพี่น้องเอ้ย
เออ
ใครอยากแกงบ่หรืออยากต้มอยากหยังก็มา แม่ใสก็ปั้นให้อยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวนั้นก็เลี้ยงน้อง
เออ มันคักดี
เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ก็สร้างไผ่อันนี้
เออ นู่นนู่นนู่น สร้างไผ่เบิด เป็นยังไง
อาหารแม่ใสก็มีแต่หน่อไม้ ปลา ไก่
มันก็ไก่ไปไหน
ใส่กระเทียมฝักพี่น้อง ฝัก
ฝักหน่อไม้
ฝักให้น้อยๆพี่น้อง ฝักหน่อไม้สังไพรยอดใหญ่ๆ ให้มันจืด เฮาต้มกัน แล้วเฮาฝักน้อยๆแล้วมันจืดไว จืดไวไปแล้ว แล้วเฮาก็ หลังจากเฮาต้มจืดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาสึกออกจากน้ำแล้วมาตำพี่น้อง ตำปนกับอันยานางกับข้าวเบือพี่น้อง ตำมุ่นๆ พุ้นแหละ แล้วก็จั่งมาหมก หมกหรือห่อ หรือว่ามอก ภาษาพื้นบ้านเพิ่นเอิ้นว่ามอก มอกหน่อไม้
มอก
แล้วก็กินกับมะเขือ มะแข้ง มะกะถิน ผักอีหลอกอีเลิศก็แซ่บได้พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศเคยเฮ็ดอยู่บ่ เคยกินอยู่บ่พี่น้อง
หมกหน่อไม้ มันก็กินไม้
หมกหน่อไม้ หรือว่ามอกหน่อไม้พี่น้อง
แบบโบราณ
อันนี้แหละแบบโบราณ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนะพี่น้อง ข้างบ้านข้างเฮือน เวลาเขาได้เขาก็ปันเฮา เฮาได้ก็ปันเขาพี่น้อง
มันกันกิน
มันกันกิน ขาวกะจ้า เด้ๆ
ขาวกะกิน
ขาวคัก อีกประมาณ 20 นาทีก็ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาอันยังสิเอามาตำ ตำ เฮาจะมาหมก
บางคนก็ว่าหมก บางคนก็หมกน้ำหน่อไม้ หมกหน่อไม้
หัวสิไคพี่น้อง
หัวสิไค ซอย ตำให้มุ่นๆอีก เต็มครก
ตำหมุนๆพุ่นล่ะพี่น้อง
ตำมุนๆหมุนได้นี่เนี่ย ส่ำนี้นี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วนี่ยังบ่ทันทั่ว เมื่อยกล้ามแขนหลายเติบ จั่งใดก็อดทนแล้ว เฮ็ดสู่ลูกสาวกินเนาะ เฮ็ดสู่ลูกสาวกินก็ต้องเฮ็ดเต็มที่
เป็นตาแซ่บนะ บัดนี้แล้วแล้วพ่อวงเอ้ย ห่อแล้วบาดนี้ เอาส่ำนี้ซะเนาะ ใส่ผักขะแยงบัดนี้ เด้พี่น้อง ใส่ผักขะแยง เด้ แม่ใสหมกอย่างนี้พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ยากดอก เฮ็ดเป็นน้ำเอาธรรมดา เฮ็ดนี่ ขับลงเท่านั้นพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ แนวนี้ ยากนะ
หมกใหญ่หมกน้อยส่ำใด
เฮ็ดหมกส่ำนี้แหละ
หมกส่ำนั้น
สิปันพี่น้องป้องปายกินเด้ แล้วมันก็สุกไวอีก
หน่อไม้ก็สุกแล้ว มีแต่ว่ามานึ่งให้ข้าวเบื่อสุกนี่แหละเนาะ เบิ่ง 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 เฮ็ดนำแน่
บ่ฮอด 20 นาทีก็สุกพี่น้อง
เอาส่ำนี้เนาะ
เปๆ ลงแน่เฮ้ย เน้นแน่
บัดห่อพี
หนึ่ง สอง
บัดห่อพีอาจจะค่อย สาม เปๆ ลงจักหน่อย
สี่ ห้าแล้วเด้ ห้าบกแล้วพอดี
ได้เดี๋ยวกินหมด
บก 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 บก
ได้เดี๋ยวกินหมด
ปันลูกไก่ลูกนางหาไก่กินแน่ ปันบ้านปันเมืองข้างบ้านนี่แน่
เฮ็ดส่ำนี้เนาะ น้อยมันบ่
โพด เห็นว่าก็ได้
แน่นี่
เอ้ย ได้เมียน้อยก็เฮ็ดน้อยนี่
เฮ็ดส่ำใดซั่นน่ะ คือว่าตักใส่หลายเลย
เปๆ ใบตองน้อย ของก่อนนั่นแน่ น้อยโพดใบตองค่ะ
ไปทำงาน
เห็นว่า
ว่าแล้ว จังว่าแล้ว
คนก็คือว่างามๆ อยู่ เอา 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 เอา
ค่อยก็ว่า
เปลี่ยน
เฮ้ย ส่ำนี้แหละ เอาส่ำนี้ก่อน
โอ้
นี่เด้
แต่พอจะได้ไม่ขี้ร้ายเนาะ แต่พอจะได้ไม่ขี้ร้ายของผม
<laughs> ได้ เฮ็ดคักเฮ็ดงามปานใด นั่นบ่
นี่เนาะก็มี
มื้อห่อข้าวต้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นหรือมื้อฮือตัว
ห่อไว้ไว้
เออ ห่อไว้เลยก็ได้เนาะ
ไว้
เผื่อเฮากิน
โอ้ เอาตั้งแต่มื้ออื่นเลยบ่
มื้ออื่นจะนั่งกิน ดีคือกัน ดีคือกัน มื้ออื่นนี่ข้อยก็สิไปนั่นแหละ พี่น้อง พ่อเฒ่าจันเสียแล้ว ลงเฟซลงไลน์ ไปตลาด อ๋อ บ่มีดอก เจ้าก็ได้ เออ มื้ออื่นได้ มื้ออื่นเจ้า โอ้ แม่นได้แล้ว แม่นแล้ว
ตัวนี้นี่ใบน้อย เปลี่ยน
อ้าว พาข้าวมันก็บ่ได้ยากใด ต้นมันก็ซื้ออำนำนางเบิ่งนะ แล้ว
เดี๋ยวใส่ให้ โอ้ เอาสุดท้าย
พาข้าวก็บ่ได้ยากนะ คันนั้นก็ซื้อปิ้งไก่มันก็ได้ คันบ่อยากนั่น หรือว่าเอาปลาบ่
อย่างนั้นมีครบหลายอย่างแหละ
ฮะ
เรื่องอาหารการกินต้องครบเยื่องนะ ผักเขาใส่ลงวัด
ส้มผัก แกงปลา
พอดีหมด สุดท้าย สุดท้าย สุด
หมกแล้วนี่เลยพี่น้อง นี่ นั่นนะ
เบิ่งข้างใน เบิ่งข้างใน นี่ สุกแล้ว หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้แม่ใส พี่น้องเอ้ย เอามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอากันผู้ละหมก ผู้ละหมกโลด มาโลด มาโลดเด้อ นี่ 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 ฮะ เออ สุกแล้ว สุกแล้ว พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ่อวงแม่ใสน้องตู่ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวงเด้อพี่น้อง ครอบครัว เอิ้นว่าครอบครัวสาวตู่เด้อ ขอบใจหลายๆ พบกันในคลิปต่อไปพี่น้อง บ๊ายบาย